สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล ตอนนี้มาอยู่ช่องเก้า เอ่อ ชั้นเก้าครับ กะส่วนสิปล่อยคลิปนี้ได้ก็ประมาณพุ่นละครับพี่น้อง ประมาณสิ้นเดือนพุ่นละครับพี่น้อง หลังผู้ใหญ่บ้านเพิ่นลงคลิปเนาะ จั่งสิลงให้พี่น้องเบิ่ง เราต้องมีมารยาทเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องให้เกียรติเป็นที่สุดก็คือบอสใหญ่นาริตะครับพี่น้อง ก็นั่งรอชั้นเก้านะครับ ห้องรับรอง บรรยากาศพี่น้อง ยังนี่ยังในมือ
อันยังเงี้ยนี่ข้าวหลาม
ล้ามเองสัน
แม่
อันนั้นคือเป็นนางเรือพากันนางเรือสันคือเรือเนาะหมองนั่งกันเลย
ขอชิมอ่ะ ขอเชิญเอาจอยเอง มากันได้ยังไม่ยัง
กินได้หลายหนังหมากไหม
ไม่จานบ่พี่น้อง
มันแตกว่าแม่ไม่
ไม่เจอใส่จานบอกมีจานนี้
โอ้เป็นหยังโทรหา
ใส่จานเลยเหรอ
บ่มีจานนี่ล่ะ
เดียว
อืม
ต่อ
ปีนขึ้นอันซะแน่นจนว่าถ่วมหัวไม่อด <laughs> อ๋อยาวออกยากกันแน่นอียังหน่อยยังออกเลย
จับอันนั้นเนาะสมัยตะกี้จับอันนั้น
เออมันก็จองซะแน่นน่ะเนาะยิกกี้ดีขึ้นไปจนว่าถ่วมหัวไม่ไง ถ้าเราเป็นหัวออกสองคนเลย
ห้องหาผู้ใดแล้วเอิ้นหายายเทพให้ยังไงล่ะแม่แล้ว นอนเจ็บเลย
อืม
พ่อเราได้บัดนี้
ขึ้นหอดแม่แล้วเก็บมาสิตายมากคือหอดพอคือหอดแม่
ก็ยังว่าหลงมื้อนั้นคิดเรื่องเอกสารอิหยังนี่ล่ะอุ้ยโทรหาอีแม่ ว่าซั่น แม่สิโทรหาอีแม่ว่าซั่น ก็สิถามเลานั่นล่ะ
แต่พยาบาลเพิ่นเว้าอยู่เนาะมันสิมันสิเจ็บคือแม่มันล่ะแม่มันเจ็บจนว่าจนว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เอาลูกอีกว่าซั่น
บ่เก็บ
เพิ่นว่าแม่มันสิเจ็บคักแน่ว่าซั่น
บ้านนี้คันถ้าออกผู้สองจังไดก็ได้พาอยู่แล้วบ้านฮอดกำหนดพากับพาเราบ่ได้เก็บ
แซ่บ เอาเองบ่ได้
บ่ต้องเจ็บบัดนี้
เออบ่ได้เก็บบ้านนี้บัดนี้
ฮอดเวลาก็
เพราะว่าพาแล้ว
จั่งใดก็จั่งใดก็เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวนอนนาด้วยครับผม ครับ สิสูงไปไสตึก จักชั้นล่ะนี่พ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามชั้นพี่น้อง ครับผม
อ่ะ
ก่อนกลับแวะตลาดนิดนึงครับ ก่อนกลับแวะตลาดนิดนึง หาซื้อของกินไปฝากน้องพลอย นะครับเนาะ เออนี่เด้ขนมพี่น้อง ซื้อขนม หากันพี่น้อง เอาเนื้ออยากได้กินนะครับ ก่อนกลับครับ ซื้อของไปฝากน้องพลอยหน่อย เนาะ ซูชิครับ เออซูชิไปฝากน้องพลอยดีกว่า ขายไงครับเนี่ย
อันไหนพี่
เนี่ย
สี่สิบครับชุดละสี่สิบ
อ่าจัดมาให้ผมชุดหนึ่งหน่อยครับ
เอาเผ็ดไหมครับ
อ่าปานกลางปานกลาง ครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้เราก็มาให้กำลังใจบอสนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อสันวันดี วันที่สิบเก้า เดือนสิบพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามครับบอสใหญ่ใจสบ
ตาในคลิปพยาบาลฟินแลนด์เนาะค่ะ
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยหรือดีใจเว้าบ่ออก
วันนี้ตื่นเต้นมารับมาเบิงหลานค่ะ พี่น้องลูกสาวแพรวพราว
มาให้กำลังใจก่อนเพิ่นคลอดเนาะว่าเขาห้องคลอดแล้ว
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็คลอดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเบิ่งคลิปเต็มจากพยาบาลเอาเนาะค่ะ สำหรับบ่าวนอนนาก็ถ่าย ทั่วไปเนาะ
เก็บเก็บบรรยากาศรอบๆเก็บบรรยากาศรอบๆอิริยาบถของแต่ละคนความดีอกดีใจครับ
บรรยากาศรอบๆนะคะ
กะ กะสรุปง่ายๆครับพี่น้องแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับผม กะ
ปลอดภัยดีทั้งแม่ทั้งลูก
เสียง เสียงว่าแม่นเอ่อล้ำออกมาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
หมอลำเนาะ ออกมาก็ต้องฮ้องต้องลำตัว
<laughs>
พยาบาลว่าออกมาแล้วก็ร้องแล้ว
ครับผม
ร้องเพลงแล้วนะ
เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องจนค่ำจนมืดครับ
แม่ก็เว้าว่อยๆตอนนี้ก็อยู่ช่วงพักฟื้นนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้พี่น้องไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็อย่าลืม
เราต้องไป รออยู่บ้าน
อืม
ค่ะตอนนี้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนอนนา Channel แล้วก็ นี่นะครับน้องติ๊ก
บาทพาลุย
ติ๊กบาทพาลุยครับผมอย่าลืมเข้าไป
มากับน้องสาวค่ะน้องสาว
เอ่อกดให้กำลังใจในเด้อครับผมเนาะพี่น้องตาหักสู่กูทุกคนนะครับผม กะจังใดกะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ